เสียวหมี่นะคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะหลายคนบอกเอ๊ะถ้าพูดถึงโทรศัพท์สัญชาติจีนที่โด่งดังเลยเนี่ยมีหลายแบรนด์มีหลายยี่ห้อเสียวหมี่เป็นหนึ่งในนั้นแล้วจะมีหัวเว่ยด้วยแต่ว่าหัวเว่ยเนี่ยเป็นประเด็นที่เราเคยเล่ากันมานานแล้วนะคะเขาถูกสหรัฐแบนไปมันก็เลยเปิดพื้นที่เปิดช่องว่างนะคะให้อีกหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาได้ส่วนแบ่งการตลาดไปเสียวหมี่น่าสนใจค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายใหญ่ของจีนอย่างเสียวหมี่ก็รายงานผลประกอบการไตรมาสสองปีนี้มีรายได้อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดแปด หมื่นล้านหยวนเพิ่มขึ้นมาร้อยละ หกสิบสี่ เมื่อเทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะส่วนกำไรสุทธิเนี่ยก็อยู่ที่ หกจุดสาม พันล้านหยวนเพิ่มขึ้นเยอะค่ะร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ คือธุรกิจสมาร์ทโฟนเนี่ยยังคงทำรายได้หลักให้กับบริษัทในไตรมาสช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนโดยอยู่ที่ ห้าจุดเก้าหนึ่ง หมื่น ห้าจุดเก้าหนึ่ง หมื่นล้านหยวนนะคะตรงนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบหกจุดแปด เสี่ยวหมี่เขาได้อานิสงส์จากที่สหรัฐคว่ำบาตรบริษัทหัวเว่ยค่ะธุรกิจสมาร์ทโฟนของหัวเว่ยก็เลยต้องหยุดชะงักเปิดทางให้เสี่ยวหมี่ผู้ผลิตอื่นๆนะคะที่ใช้ระบบ Android นะอย่างเช่น Oppo Vivo มีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นบริษัทวิจัย Canalys ค่ะบอกว่าการแบ่งนะคะการตลาดเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยเสี่ยวหมี่ในธุรกิจสมาร์ทโฟนเนี่ยส่วนแบ่งเขาเยอะขึ้นค่ะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ แปดสิบสาม เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยเขาสามารถจัดส่งสมาร์ทโฟนรวมแล้ว ห้าสิบสองจุดแปด ล้านเครื่องแซงหน้า Apple ขึ้นแท่นแบรนด์สมาร์ทโฟนรายใหญ่อันดับสองเป็นครั้งแรกเป็นรองแค่ Samsung ขณะเดียวกันเสี่ยวหมี่ก็ประกาศเขาไม่หยุดแค่นะคะเรื่องของสมาร์ทโฟนที่สร้างรายได้หลักของเขานะคะเขายังไปรุกต่อค่ะที่รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะประกาศซื้อกิจการบริษัท Deep Motion Deep Motion เป็นสตาร์ทอัพด้านระบบขับขี่อัตโนมัติที่เขาประกาศซื้อกิจการอยู่ที่วงเงิน เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านดอลลาร์เพื่อพัฒนาการวิจัยแล้วก็พัฒนารุกคืบตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะย้อนไปเมื่อมีนาคมค่ะ xiaomi ประกาศทุ่มเงินนะคะ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์เข้าสู่ธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าก็คือรถยนต์ อี วี แล้วก็ได้ประกาศรับสมัครผู้ที่มีความสามารถด้านนี้แต่ยังไม่ประกาศความร่วมมืออย่างเป็นทางการกับบริษัทใดค่ะนี่ก็คือความคืบหน้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกใบนี้นะคะที่นำมาอัปเดตผู้ชมได้ตามกัน
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ